Fear the assassin with no master.
โอเคนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Nasumi Seto นะ วันนี้เราก็มาอยู่ในคลิปของการอัปเดต patch 2.3b นั่นเอง มาพูดถึงตัวอีเวนต์กันก่อนสำหรับอีเวนต์ใน patch นี้คือ Sentinel of Light ซึ่งนำพา 2 ตัวละครใหม่มาให้เรานั่นก็คือเซน่าและรูเซียที่หลายๆคนรอคอยนั่นเอง สำหรับ 2 ตัวละครนี้มาพร้อมกับ skin อย่างละตัวคือไฮกันรูเซียสกับ True Damage เซน่านั่นเอง และต่อไปก็จะเข้าสู่ช่วงสาระสำคัญของคลิปนี้ นั่นก็คือตาราง Buff Nerf ตัวละครนั่นเอง สำหรับ patch นี้ตัวละครที่ได้รับ buff มามีจำนวน 4 ตัว นั่นคือ รีเวนไอริเลีย ดาเวน และเวนนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่รีเวน รีเวนได้รับ buff เกราะของ skill 3 ขึ้นมา 10 หน่วย ไอริเลียอัตราฟื้นฟู mana เพิ่มขึ้นนิดหน่อย skill 1 ได้รับ buff ความเสียหายเพิ่มขึ้น 5 หน่วย อัตราการ heal 0.05 หน่วย skill 3 เพิ่มความเสียหายขึ้นมา 30 หน่วย ultimate เพิ่มความเสียหายจากพายุมีดขึ้นมา 50 หน่วย และกำแพงดาบเพิ่มขึ้นมา 25 หน่วย ดาเวนได้รับ buff ให้ skill 2 เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขึ้น 10%และ skill 3 ลด cooldown ต้นเกมลงนิดนึง เวนได้รับ buff ความเสียหายของ skill 2 เพิ่มมากขึ้น และ skill ultimate ลด cooldown ลงนิดหน่อย ต่อไปคือตัวละครที่ถูก nerf ใน patch นี้มีด้วยกัน 7 ตัวละครนั่นเอง มาเริ่มกันที่คาตาลีน่าโดนลดเกราะลงไป 5 หน่วย ทวิตเตอร์เฟสโดนลดเกราะลงไป 5 หน่วย ซิงโดนลดเกราะลงไป 5 หน่วยสำหรับตัวละครจิงโดน nerf ความเสียหายของ skill ultimate ที่ทำต่อ monster ระดับสูง เช่นมังกรกับบารอนให้น้อยลงนั่นเอง ละมุด skill 3 ความเร็วโจมตีโดน nerf ลง 15%คาสิกโดน nerf ความเสียหาย skill 1 ลง 5 หน่วย ฟิสโดน nerf skill ติดตัว การสร้างโบนัสความเสียหายแก่ monster ป่าลดลงเหลือ 150%จาก 200 ต่อไปเป็นการปรับสมดุลตัวละครแห่งปีของเราอย่างกาเลนนั่นเองสำหรับ skill 3 ของกาเลนทำการลดความเสียหายลงมา 10 หน่วย แต่เพิ่มอัตราพลังโจมตีขึ้นไป 0.05 skill ultimate ถูกลดทอนความเสียหายลงนิดหน่อยใน late game แต่เพิ่ม mechanic ของพลังชีวิตที่หายไป และความเสียหายสูงสุดที่ทำได้ต่อ monster ระดับสูง สูงสุดแค่ 600 เท่านั้นเอง สำหรับหัวข้อต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือการ nerf rune Resolve Second Wind นั่นเอง มีการ nerf การฟื้นฟู HP ลงนิดหน่อย แล้วก็ มีการรีคำบรรยายให้สมกับให้มันแบบว่าตรงกับความเป็นจริงมากขึ้น เท่านั้นเอง โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ หรือ คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่เล่น Wild Rift ด้วย หรือคู่หูประจำตัวของคุณคู่รักอะไรก็ได้ที่ คุณเล่นด้วยนั่นแหละ ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม อาจจะคลิปมาไม่ค่อยบ่อย เพราะช่วงนี้ก็เรียนจริงๆแล้วติดเกม อย่าด่าผมผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ขอโทษครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ Subscribe และแชร์ Thank you อาริกาโตเจอกัน。